ตามมาทุกท่านตามมาเมื่อนี่สเตเตอสิผ้าไปทั้งใดเข้าในเมืองวาซานสเตเตอสิผ้าเข้าในเมืองเด้อไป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 ทุกท่านไปไปสิผ้าไปเบืองหยางไปเฮ็ดหยางไปตามไปราบสบายดีทุกท่านเมือ่อ,อน,นี่สเตเตเข้ามาตัวเมืองเนาะลงจากรถแล้วเข้ามาตัวเมืองแล้วกะ่นี่สเตเตรก็สิขเข้าไปในธนาคารเด้อนี่สเตเตมาหับเงนเด้อจากผู้ใหญ่ยยใจดี จากอเมริกาเนาะมาจากอเมริกาเด้อเปินฝากมาให้สี่ร้อยดอลลาร์ตื่นเต้นพี่น้องเมื่อก่อนเพินฝากมาให้ตลอดคือสามร้อยสามร้อยเนาะวันนี้เพินฝากมาให้4ี่ร้อยดอลลาร์สเตแห้งที่ตก,กใจแห้งที่ตื่นเต้นเด้อพี่น้องเด้อฝากมาให้300สามร้อยดอลลาร์สเตย์เนีตื่นเต้นเลยมาเบิงฝากมาให้สี่ร้อยดอลลาร์สเตย์ที่ทำตัวถึกอยู่บวันนี้ มารุ่นมาเบิ no? like ้งน้ำกันเด้อ well, พี่น้องเด้อซีดดอยลอน่ามันสิเป็นเงินเราท้องใจเนาะไว้ไปเบิ้งกันเด้อหรือนี่มาได้ต่อไอ้มาได้เอาใบคิ้วใบยังเด้อพี่น้องเด้อนางถาก่อนเด้อ

ไดไ้หลายได้เลยเรแล้วเส้นทน้น้องหน่อยเอ้ที่เาเทอ้ยอตใจได้หลายได้เดี๋เก็บเแเดเอพี่น้องเดอได้แปดล้านกว่าๆนะแปดล้านไปนับกันมาเบิ้งกันทุกท่านสีน่ร้อยดอลลราเป็นเงินแล้วแล้วเขาได้จากล้านเนาะอันนี้ห้าล้าน อนะันนะี้ล้านเลยเด้อหาล้านนีสองจาี่ห้าหกเจ็ดีเด้อพีน้องเด้อแปล้านสองแสนเจ็ดสิบแปดพัแล้านสองแสนเจ็ดสิบแปด <chat> เออตื่นเต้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 นสาใดพี่น้องแปดล้านเงินสี่ร้อยดอลลาร์แปดล้านพี่น้องเบิ้งเบิ้งเบิ้งเมื่อก่อนได้สามร้อยดอลลาร์ตื่นเต้นพี่น้องบันี้มาได้สี่ร้อยดอลลาร์เฮ้ตื่นเต้นพี่น้องเอ้ยได้แปดล้านแปดล้านว้าบ่เคยพบบ่เคยเห็นบ่เคยได้จับใบ่ายจะกเกือบพี่น้องอย โอ้ยขอมมกขอบใจผู้ใหญ่ใจดีหลายๆเด้อเฮงเฮงรวยรวยเด้อเจ้าให้เคยมาเธอเดก็ให้กลับไปหาเจ้าร้อยเท่าพันเท่าเด้อเด้อสาธุให้คุณเฝ้คุณเจ้าคุ้มคอ้ยว่าพิดว่าตกขอโทษขอไปน้องพี่น้องเด้อว่าบองบรรยากาศเด้อโอ้ยเคยกระจัให้พี่น้อง